เห็นว่า อันเห็นว่าหน้า
โดนหลายเลย
เออเห็นว่าหน้าเฒ่าจังซี่ก็เว้าม่วนเด้อครับ ว่ายังขึ้นมีแต่หนูหนูทั้งนั้นเด้อนี่เด้อไปเห็นนี่เด้อนี่ เว้านี่เว้าม่วนเด้เห็นว่า อัน หุ่นจังซี่เห็นว่าหน้าตาจังซี่หน้าตาโหดๆแต่ว่าใจบ่ได้โหดเด้เนาะแม่งกูว่าบ่ไปจังได <laughs> มาเอาหลาน ยายนาดมาเอาหลาน ยายนาดคอยว่าด้วย คอยว่าด้วย ป้าไม่ได้เฮ็ดป้าไม่เฮ็ดหนูเฮ็ดหนูตกเอง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ป้าไม่ได้เฮ็ดหนูหนูตกเอง
กับมัวแตะไทยกับบ่เบิ่ง
โอ้ย ป้าไม่ได้เฮ็ดหนูหนูตกเองเด้โอ้ โอ้ป้าโอ้ป้าขอโทษมาขึ้นไม้มาขึ้นไม้มาขึ้นไม้ลูกหล่ะ มาขึ้นไม้ขึ้นไม้หนูตกเองอ่ะมาขึ้นไม้มาขึ้นไม้ ป้าไม่ได้เฮ็ดหนูหนูตกเองเนาะ <laughs> โอ้ยหนูห้องบ่คือหรอกลูก โอ้ยหาแม่แวว แม่แววมาปลอบมาปลอบลูกนะแม่แวว ป้าว่าหนูห้องบ่คือ เพราะหน้าหนูเฒ่าแล้ว รับหูรับตาห้องแม่แววมาเอาแล้วแม่แววจะ